สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องปัก กุงนะครับอยู่ผมปักนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ เล่มที่สามสิบเจ็ดบทที่ยี่สิบห้าพิชิตเพลิงมารตอนที่สี่นะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ทุกแห่งหนของห้วงมิติเวิงว้างเนี่ยเอิบอาบด้วยเพลิงมารสีขาวนมอุณหภูมิร้อนสูงจนพรรณนาไม่ถูกอบอวลไปทั่ว ที่นี่ในเวลานี้ต่อให้เป็นผู้แข่งกล้าระดับเทพยุทธ์สี่ดาวหรือกระทั่งห้าดาวก็หมดปัญญาดำรงอยู่เพราะความร้อนระอุของที่นี่แผดเผาได้กระทั่งปานยุทธ วินเอ๋อเนี่ยลอยตัวอยู่กลางอากาศเปลวเพลิงสีทองเนี่ยพวยพุ่งจากร่างตลอดเวลาแต่ถึงจะมีเพลิงมหาอัมพันผานนภาคุ้มครองนางก็ยังคงเหงื่อชุ่มตัวทว่าโชคดีที่ปานยุทธในกายเนี่ย ไม่ปรากฏวี่แววแบบสุกไหม้ดูท่าเพลิงมหาอัมพันผานนภาจัดอยู่ในอันดับที่สูงมากเช่นนี้ ก็มิใช่ไม่มีสาเหตุเสียเลย สายตาควินเอ๋อเนี่ยทอดมองท้องนภาไกลโพ้นตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางทะเลอัคคีบัวอัคคีแปลกตาเนี่ยดอกหนึ่งกำลังหมุนวนเอื่อยๆและทุกการหมุนแต่ละรอบสีสันของมันเนี่ยกลายเป็นสีแดงเข้มกับสีขาวสลับกัน เสี่ยวเหยียนที่อยู่เบื้องใต้บัวอัคคีตรงนั้นเนี่ยไม่ไกลยังคงยืนมือไพล่หลังดังเดิม ในความผ้าพายมีความน่าเกรงขามแผ่กระจายแน่นอนวินเอ๋ยย่อมทราบความน่าเกรงขามที่คุ้นชินนี้มาจากเงามายาที่ทับซ้อนบนร่างเขาวืด บัวอัคคีที่หมุนวนนะครับตลอดเวลาอยู่นิ่ง ที่สีขาวในที่สุดเนี่ยเพียงแต่ บนกลีบดอกทั้งมวลกลับเต็มไปด้วยริ้วสายสีแดงเล็กๆดูแล้วคล้ายเส้นเลือดในกายมนุษย์ บางครั้งแสงสีแดงเนี่ยวิบวับทำให้บัวอัคคีที่ สวยสดงดงามนะครับดอกนี้แรดูลี้ลับอัศจรรย์ ปีนั้นตอนข้าเจอเจ้าครั้งแรกร่างกายของเจ้าบริสุทธิ์ผุดผ่องดังทารก ข้ามอบสติปัญญาแก่เจ้าทำให้เจ้ามีความนึกคิดเยี่ยงมนุษย์ แต่เส้นทางที่เจ้าเลือกเดินกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่ข้าคิด แหงนมองบัวเพลิงบนท้องฟ้านะครับร่างเงาที่ทับซ้อนบนร่างเสี่ยวเหยียน รำพันเบาๆจิงเหลียงเหล่าเซอข้าเติบโตเช่นไรนั่นเป็นเรื่องของข้าเจ้าจุนจ้านเกินไป รอบๆบัวอัคคีเรืองรองนะครับ บัวอัคคีแบบเรืองแสงอ่อนจางๆเพลิงมารบริสุทธิ์ส่งเสียงกาดเขี้ยวออกมาจากในนั้นข้าแค่ไม่อยากให้เจ้าเนี่ยก้าวเดินไปสู่การทำลายตัวเองข้าเป็นคนให้เจ้ากลายเป็นสภาพนี้ ฉะนั้นก็ให้ข้าเป็นคนยุติเรื่องทั้งหมดแล้วกัน เงามายาจ้องมองเพลิงนะครับเขาเรียกว่าบัวอัคคีเนี่ยเขม็ง พันสลับท่ามือเพียงเห็นค่ายกลที่ครอบคลุมพระสุธาอากาศ โหมมาทั้งบนล่างม่านอัคคีใหญ่ยักษ์ฉีกพุ่งจากใจกลางค่ายกลแล้วก่อตัวเป็นกรงขังสี่ทิศฉับไวกักกันบัวอัคคีไว้ภายในสติปัญญาและความทรงจำที่ข้ามอบให้เจ้าข้าจะเก็บกลับคืนจากนั้นเจ้าหวนสู่ความบริสุทธิ์เหมือนตอนที่ข้าเพิ่งเจอเจ้าปีนั้น จิงเหลียนเหล่าเซอเจ้าตัวบัดซบไร้น้ำยาข้าจะไม่ให้เจ้าสมหวัง ในบัวอัคคีเสียง เข่นเขี้ยวเดือดดาลแผ่ดังแล้วหมุนติ้วด้วยความเร็วสูงเปลวเพลิงสีแดงเลือดที่น่ากลัวเป็นพิเศษพลันฉีดพุ่งออกมาประสบกับ เปลวเพลิงสีเลือดที่พิสดารพันลึกเหล่านี้ม่านอัคคีที่ก่อตัวขึ้นจากค่ายกลจึงถึงกับบิดโยกรุนแรง ปีนั้นขณะที่ข้าเนี่ยหมดอายุไขก็เคยคิดจะลบล้างความทรงจำของเจ้าแต่หมดปัญญาลงมือจึงปิดผนึกเจ้าไว้หวังว่าจะสลายความโหดร้ายและจิตสังหารในใจเจ้าแต่ตอนนี้ดูแล้วเนี่ยการปิดผนึกหลายพันปีกลับทำให้ความคับแค้นในใจเจ้ายิ่งล้ำลึก เมื่อเป็นเช่นนี้จิงเหลียนเหล่าเซอมองดูเพลิงบัว เพลิงมารบัวพิสุทธิ์ที่กระเสือกกระสนอย่างเอาเป็นเอาตายถอนใจถอนใจเบาๆนะเฮือกหนึ่ง ท่ามือเนี่ยผกผันทันใดเพียงเห็นค่ายกลที่ครอบคลุมรัศมีหลายสิบหมื่นฟุต ถึงกับเริ่มพังทลายจากนอกสู่ในแต่คอยหลังจากพังทลายของวงล้อมด้านนอกค่ายกลกรงขังที่ปิดกั้นเพลิงมารบัวพิสุทธิ์นั้นกลับยิ่งแน่นหนาคงทนเปี้ยงเปี้ยงเผชิญกับการขับเคลื่อนของค่ายกลเพลิงมารบัวพิสุทธิ์กระหน่ำโจมตีม่านอัคคีอย่างดุเดือด เสียงจู่โจมที่ดังสนั่นนั้นทำให้เปลวเพลิงสีทองบนร่างควินเอ๋อเนี่ยอยู่ไกลลิบเนี่ยปรากฏความหม่นหมอง ความหม่นหมองเล็กน้อยค่ายกลบรรพการ หลอมนภาหลุดลอก ฝ่ามือผ้าพายของจินเหลียนเหล่าเซอร์เนี่ยโบกสะบัดเบาๆเพียงเห็นใน ม่านอัคคีนั้นมีเสมีเส้นเพลิงฉีดพุ่งออกมาแน่นขนาดเส้นอัคคีเหล่านี้เกี่ยวรัดเป็นตาข่ายผืนหนึ่ง ประทับลงนะครับตรงส่วนลึกของบัวอัคคีอย่างแน่นหนา จากนั้นตาข่ายค่อยๆยกรอยขึ้นควันสีแดงเป็นสีสายถูกรีดเค้นออกจากบัวอัคคี คาก คอยหลังควันสีแดงเนี่ยเหล่านี้ลอยนะครับเขาเรียกลอยคุ้ง เสียงกรีดร้องครวญครางของบัวเพลิงบัวเพลิง เออเขาเรียกว่าเพลิงมารบัวพิสูจน์เนี่ยดังจากบัวเพลิงอัคคีมันเนี่ยหมุนติ้วอย่างบ้าคลั่งแต่ไม่ว่าปลดปล่อยพลังงานมหาศาลปานใดก็ยังคงหมดหนทางทะลวงฝ่าด่านม่านอัคคีของค่ายกล ค่ายกลบรรพการหลอมรวมนภาดูดซับพลังงานมานานหลายพันปีคราวนี้ปะทุออกทั้งหมดเจ้าต้านไม่อยู่แน่มารน้อยตามข้าไปเถิด จิงเหลียนเหล่าเซอร์ควบคุมเส้นอัคคีรีดเค้นหมอกควันสีแดงเลือดที่ก่อปริปักษ์ด้วยความทรงจำและสติปัญญาของเพลิงมารบัวพิสูจน์ออกจากร่างทีละน้อยพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงแบบเรียบเฉย ผายลมไม่มีความทรงจำไม่มีสติปัญญาต่อไปเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ก็ปราศจากความรู้สึกนึกคิดการกระทำนี้ของเจ้าต่างอะไรกับข้าข้าเจ้าพูดอยู่เต็มปากว่าไม่อยากเอาชีวิตข้าแต่พฤติกรรมทั้งหมดคือต้องการทำร้ายข้าถึงตายเจ้าคนสับปรับ รู้สึกได้ว่าในสมองค่อยๆว่างเปล่าเพลิงมารบัวพิสุทธิ์เนี่ยแผ่ด่าด้วยความหวาดผวา รอเมื่อความทรงจำและสติปัญญานำออกไปจนหมดมันก็นับว่าตายอย่างแท้จริงแล้ว นิสัยของเจ้าดุร้ายอำมหิตไร้เปี่ยมบวกกับรับสืบทอดพลังของข้าหากปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระต้องเกิดภัยพิบัติร้ายแรง ข้าเป็นผู้สร้างกรรมนี้ขึ้นมาข้าก็ต้องเป็นผู้ยุติ ร่างเงาของจิงเหลียงเหล่าเซอร์เนี่ยส่ายศีรษะไปมาจากนั้นเนี่ยไม่พูดมากอีก ถ้ามือเปลี่ยนสลับเส้นอัคคีมากมายในม่านอัคคีก็รอยรัดบัวอัคคี ดังอาก หมอกโลหิตหนาแน่นพังพูออกมาจากบัวอัคคีสุดท้ายรวมตัวเป็นเงาร่างสีเลือดสายหนึ่งปรากฏว่าเป็น ร่างมนุษย์ที่เพลิงมารบัวพิสูจน์เนี่ยจำแรงมา ถูกบีบให้เปิดเผยร่างต้นเพลิงมารบัวพิสูจน์รีบ ปุบลงด้านล่างหมายกลับเข้าไปในอีกครั้งหนึ่งแต่จิงเหลียนเหล่าเซอกลับไม่มอบโอกาสนี้แก่มันฝ่ามือเนี่ยพอกำม่านอัคคีหดวูบกลายเป็นกรงอัคคีขนาดสิบฟุตกรงหนึ่ง เจ้านายเจ้านายอภัยให้ข้าสักครั้งต่อไปข้าจะปรับปรุงตัว ดิ้นพลาดสุดฤทธิ์กลับไม่อาจเล็ดลอดจากกรงอัคคีเพลิงมารบัวพิสุทธิ์นึกกลัวขึ้นมาทันทีที่ออกจากร่างต้น พละกำลังของมันเนี่ยจะเหลือไม่ถึงสิบในไม่ถึงหนึ่งในสิบไม่มีทางต่อต้านจิงเหรียญเหล่าเซอได้แน่นอน ยามนั้นผุดพันคุกเข่าวิงวอนขอความเมตตาจากจิงเหรียญเหล่าเซอ เห็นอีกฝ่ายอ้อนวอนไม่หยุดร่างเงาของจิงเหรียญเหล่าเซอถอนใจเฮือกหนึ่งแขนเสื้อโบกวูบเงามายาก็วาบออกจากร่างเสี่ยวเหยียนลอยเข้ากรงอัคคีมาหยุดลงบนหน้าของเพลิงมารบัวพิสูจน์ ที่เสี่ยวเหยียน เห็นจิงเหรียญเหล่าเซอออกจากร่างเสี่ยวเหยียนแล้วเนี่ยปินเอ๋อถลานะครับไปหาทันใดเจ้าใหญ่ไม่ออกไปเสี่ยวเหยียนเนี่ยกลับไม่ได้หมดสติเพียงแต่ถูกจิงเหลียนเหล่าเซอควบคุมจิตวิญญาณไว้เท่านั้น ยามนี้พอหลุดพ้นจึงดุปินเอ๋อเบาๆเมื่อคู่เขาเห็นนางเนี่ยผลักกูหนานไห่เข้าอุโมงค์ส่วนตัวเองเนี่ยกลับอยู่ที่นี่ต่อ เห็นเสี่ยวเหยียนปลอดภัยควินเอ๋อค่อยคลายใจไม่ถือสาที่อีกฝ่ายเนี่ยดุใส่ นางเนี่ยกุมมือเสี่ยวเหยียนไว้แน่นจากนั้นมองดูภายในม่านอัคคี เห็นท่าทีของควินเอ๋อเนี่ยเสี่ยวเหยียนเนี่ย เขาเรียกว่า อ้อนอกอ้อนใจนะครับอ่อนอกอ่อนใจ พลิกมือกลับนะครับมากุมมือนุ่มนิ่มของนางมารน้อยข้าไม่เคยเกลียดเจ้าต่อให้ปีนั้นเจ้าแว้งกัดข้า ข้าก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง ชีวิตข้าไร้สิทธิ์ไร้บุตรบิดาไร้บุตรธิดา แต่ไหนแต่ไรมาเจ้าก็คือคนใกล้ชิดที่สุดของข้าจิงเหลือเหล่าเซอในรูปศีรษะเพลิงมารบริสุทธิ์บนใบหน้าข้างภายนั้นมีรอยยิ้มอาทรปรากฏขึ้นแต่ข้าเกลียดเจ้า เพลิงมารบัวพิสุทธิ์แหงนหน้าควันควันดวงตาแดงก่ำถลนจ้องมองจิงเหลียนเหล่าเซอ หมอกโรยหิตทั่วร่างเนี่ยปะทุในพริบตาถึงกับปิดล้อมจิงเหลียนเหล่าเซอไว้ภายในหมอกโลหิตเป็นสายแทรกซ้อนเข้ามาในกายของเขาอย่างบ้าคลั่งเสี่ยวเหยียนและควินเอ๋ออยู่ด้านนอกพลันตื่นตกใจเพลิงมารบัวพิสุทธิ์โหดเหี้ยมเกินไปแล้ว สภาพนี้ก็เหมือนกับวันนั้น เผชิญกับการกัดกร่อนของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์บนหน้าของจิงเหลียนเหล่าเซอเนี่ยกลับเผยแววเศร้าโศก ถอนใจดังเฮือกเบาๆฝ่ามือค่อยๆกำ นะครับค่อยๆหุบกำดีกว่าใช้คำนี้ถึงจะถูกนะ ดับสูญจากโลกนี้พร้อมกันเถิด คล้อยหลังเสียงเบาหวิวของจิงเหลียนเหล่าเซอเนี่ยค่ายกลอัคคีมหึมาถล่มทลายสุดท้ายกลายเป็นประกายแสงเจิดจ้าสุดขีดสองดวงพุ่งยิงออกไปโจมตีม่านอัคคีเต็มแรงตูมและเห็นการระเบิดถล่มฟ้าทลายดินนั้นเซียวเหยียนเนี่ยโอบเอวควินเอ๋อไว้ปีกกระดูกขี้กลางในพริบตาจากนั้นเนี่ยพุ่งถอยอย่างเร่งรีบนะครับ พายุซัดตลบทะเลหินหนืดอันไพศาลปรากฏรอยนะครับแยก หลายสิบหมื่นฟุตเนี่ยรอยหนึ่งนะครับทันทีรอยแยกนี้กว้างใหญ่ปานไหนเนี่ยปานนี้ ทำให้หินหนืดของที่นี่เนี่ยไม่มีทางถมเต็มเวลาสั้นๆสุดขอบนภารอเมื่อพายุพลังงานดุระห่ำค่อยๆสลายไป เซียวเหยียนและควินเอ๋อค่อยเผยตัวออกมา สบตากันแวบหนึ่งแล้วปาดไปที่จุดกลางของการระเบิดทันที กลางเวหาแสงสว่างวูบวาบเซียวเหยียนเนี่ยกับควินเอ๋อหยุดร่างลงมองดูพระสุธาอากาศอันเวิ้งว้างวังเวงจินเหลียนเหล่าเซอและเพลิงมารบัวพิสูจน์ล้วนปราศจาก ร่องรอยทั้งคู่กลายเป็นความว่างเปล่าท่ามกลางการปะทะ นะครับ สถานฟ้าก่อนหน้านี้บอกกำเนิดเพลิงมารเหล่า รายเห็นนภาเวิ้งว่างเนี่ยเซียวเหยียนพึมพำเบาๆหรือแม้แต่บอกกำเนิดเพลิงมารก็ถูกทำลายไปด้วยถ้าเป็นเช่นนั้นจริงภารกิจแย่งชิงเพลิงมารคราวนี้ใหญ่ไม่ใช่เหนื่อยเปล่าแล้ว น่าตาย เสี่ยวเหยียนเนี่ยสบถอย่างเจ็บใจ เพื่อเพลิงมารบัววิสุทธิ์เขาตามเก็บชิ้นส่วนแผนที่มานานสิบปีจากนั้นยังต้องเฝ้ารออีกสามปีเต็มๆหรือสิ่งที่ได้รับมากลับคือผลลัพธ์เช่นนี้ ที่เสี่ยวเหยียนดูนั่นขณะที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยกำลังนึกเจ็บใจไม่หายควินเอ๋อเนี่ยด้านหลังพันชี้มือไปที่ทะเลหินหนืดเบื้องล่าง ร้องเรียกอย่างตื่นเต้นยินดี เสี่ยวเหยียนมองตามที่นางชี้มือไปพันหัวใจเริ่มถูกบีบเต็มแรง เหนือทะเลหินหนืดกว้างไกลสุดเขาเรียกกว้างไกลสุดตานั้นเนี่ยดอกบัวสีขาวที่เต็มไปด้วยริ้วสายสีชมพูดอกหนึ่งกำลังร่องรอยเอื่อยเฉื่อยขณะเดียวกันเนี่ยพลังงานของทะเลทั้งผืนก็ไหลทะลักไปหามันไม่ขาดสายบ่อกำเนิดเพลิงมารและเห็นบัวสีชาตินะครับหรือสีขาวเนี่ยแชม แซมชมพูดอกนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนเนี่ยตื่นเต้นจนตัวสั่นนะครับ เพลิงมารบัวพิสูจน์บนนภาเสี่ยวเหยียนเนี่ยใช้เวลาเฮือกใจหนึ่งค่อยระงับความตื่นเต้นในใจตบตาควินเอ๋อแวบหนึ่งจากนั้นพาร่างเนี่ยล่อนลงอย่างระมัดระวังสุดท้ายชะลอหยุดก่อนถึง บัวอัคคีสีขาวแซมชมพูดอกนั้นราว ยี่สิบฟุต เพลิงมารบัวพิสุทธิ์ตอนนี้มีท่าทีแตกต่างจากตอนแรกอย่างไม่ต้องสงสัยความโหดเหี้ยมทารุณหายไปแทนที่ด้วยความเรียบร้อยอ่อนโยนหาได้เปิดฉากโจมตีเพราะการเข้าใกล้ของพวกเสี่ยวเหยียนแต่อย่างใด เพลิงมารบัวพิสุทธิ์คล้ายเปลี่ยนไปแล้วควินเอ๋อเนี่ยเอ่ยขึ้นอย่างแปลกใจจิงเหลียนเหล่าเซอร์รบความทรงจำรวมทั้งสติปัญญาในอดีตของมันจนเกลี้ยงเกลาตอนนี้เพลิงมารบัวพิสุทธิ์ก็เหมือนกับทารกแรกเกิด เสี่ยวเหยียนกล่าวด้วยสีหน้าแบบตื่นเต้นหลังรู้ซึ้งถึงความดุร้ายของเพลิงมารบัวพิสูจน์ต่อให้เขาได้มันมาครอบครองก็ยังไม่กล้าหล่อหลอมมันทันที อย่างไรเสียผู้แข่งกล้าระดับยอดสุดของจิงเหลียนเหล่าเซอร์ก็ยังจบชีวิตเพราะการแว้งกัดของเพลิงมารนับประสาอันใดกับเขาที่เป็นแค่เทพยุทธสองดาว แต่ความพะวงนั้นยามนี้กลับอันตรธานหายสิ้นร่างมายาของจิงเหลียงเหล่าเซอร์เนี่ยและเพลิงมารบริสุทธิ์มอดมารายจากข่วงพระสุธาอากาศทั้งคู่ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือบ่อกำเนิดเพลิงมารที่บริสุทธิ์เหมือนทารกแรกเกิด มันในเวลานี้ปราศจากความดุร้ายแม้แต่น้อยทำเช่นนี้ใหญ่มิใช่เสียความลี้ลับพิสดารของเพลิงมารบริสุทธิ์ไปวินเอ๋อเนี่ยขมวดคิ้วกล่าวไฟวิเศษแห่งฟ้าดินสามารถแตกต่างจากไฟ เปลวไฟทั่วไปก็เพราะพวกมันมีความลี้ลับพิสดารที่เปลวเพลิงทั่วไปไม่มี หากปราศจากสิ่งเหล่านี้ เช่นนั้นไฟวิเศษก็ไม่มีเสน่ห์ที่ฉูดฉาดบาดตาแล้ว ด้วยสติปัญญาจริงแล้วเราเซอร์มีหรือกระทำเรื่องโง่เขลาเช่นนั้นในเพลิงมารบริสุทธิ์ยังคงเปี่ยมล้นด้วยความลี้ลับพิสดารไม่คลายเพียงแต่บางสิ่งที่ซึ่งเดิมทีเนี่ยไม่ใช่ของมันถูกจริงเหลียงเหล่าเซอร์เนี่ยริบคืนไปเท่านั้น เสี่ยวเหยียนส่ายหน้าไปมากล่าวอีกครั้ง ตอนนี้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนกับเมื่อครั้งที่ปรากฏขึ้นครั้งแรกไม่ได้รับผลกระทบจากพฤติกรรมของมนุษย์และปราศจากราคีมวลหมอง ดูเหมือนจริงเหลียงเหล่าเซอร์จะช่วยพวกเราไม่น้อยควินเอ๋อเนี่ย ป้องปากหัวเราะเดิมทีภารกิจครั้งนี้กำลังจะปิดฉากด้วยการคว้าน้ำเหลวไม่คิดว่าระหว่างทางกลับ มีจริงเหลียนเหล่าเซอร์โผล่มาใช้กำลังขัดเกลาอุปนิสัยโหดเหี้ยมอำมหิตของเพลิงมารบริสุทธิ์ออกไป นี่จึงทำให้พวกเขาเนี่ยได้แต่เห็นแสงอาทิตย์อีกครั้ง ตอนนี้ทำอย่างไรต่ออุโมงค์ทางออกหายไปแล้ว เมื่อคู่ข้าลองทดสอบดูเกรงว่าพละกำลังของพวกเราไม่มีทางฉีกเปิดห้วงอากาศของที่นี่ได้ควินเอ๋อเนี่ยนิ่งคิดเล็กน้อยก่อนกล่าว แม้กระทั่งคู่แม้กระทั่งทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้แข่งกล้าระดับเทพยุทธสองดาวแต่ห้วงมิติผืนนี้ เป็นจริงเหลียงเหล่าเซอร์จัดสร้างขึ้นในห้วงมิติยังมีตาผนึกตกค้างใครจะฉีกเปิดกลับไม่ง่ายเซียวเหยียนเนี่ยเสียดสีปลายคางสายตาจับนิ่งที่บัวอัคคีกลางหินหนืดยิ้มกล่าวว่าในเมื่อตอนนี้ยังออกไม่ได้เช่นนั้นก็หล่อหลอมเพลิงมารบัววิสุทธิ์ที่นี่เลยแล้วกัน ท่านมั่นใจควินเอ๋อในขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้กล่าวว่าตอนนี้เพลิงมารบัววิสุทธิ์ไม่โจมตีส่งเดชอีกแล้ว แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นไฟวิเศษอันดับสามคิดจะหล่อหลอมมันไหนเลยจะง่ายดายปานนี้ ไม่ถึงห้าส่วนเสี่ยวเหยียนเนี่ยบอกยิ้มยิ้มกลับไม่ได้ปิดบังอันใดหลังประจักษ์ชัดถึงพานุภาพของเพลิงมารบริสุทธิ์เขานึกขยาดมันพอสมควร ยิ่งกว่านั้นคนที่กล้าพูดเต็มปากว่าหล่อหลอมเพลิงมารบริสุทธิ์ได้บนโลกนี้อาจจะมีไม่ถึงห้ารายแล้วเขาจะกล้าตบบอกรับประกันได้อย่างไร ได้ยินตัวเลขที่ไม่นับว่าสูงดวงตาของวินเอ๋อเนี่ยฉายแววแบบกังวลขึ้น นี่เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ถ้าพวกเรานำบ่อกำเนิดเพลิงเนี่ยออกไปจะดึงดูดความระโมบของผู้คนนับไม่ถ้วนถึงตอนนั้นต่อให้ตา ต่อให้ตามเจ้าไปหลบภัยที่ตระกูลกู่นั่นก็เป็นการสร้างปัญหาให้กับภาคีวังเวหนอยู่ดีและห้วงมิติเพลิงมารนี้จริงเหลืองเราเซอร์เป็นคนสร้างเองกับมือคิดว่าต่อให้ปีดาเจ้าก็หมดปัญญาบุกเข้ามาหากไม่พวกเราคงได้แต่ได้เพลิงมารมาครอบครองนานแล้วฉะนั้นที่นี่จึงเหมาะสมที่สุด และมีเพียงอยู่ที่นี่เท่านั้นข้าจึงจะหล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ได้โดยไม่ระแวด ระแวดระวังนะครับ เสี่ยวเหยียนได้ยิ้มกล่าวพวกเราไม่ออกไปคนอื่นอาจจะเข้าใจว่าพวกเราประสบเคราะห์แล้วเหตุนี้ยิ่งลดปัญหายุ่งยากไม่น้อยส่วนพวกอาจารย์จือเหยียนกับข้ามีการตอบสนองด้วยตามังกรไม่น่าวิตกอะไร ได้ยินเสี่ยวเหยียนเนี่ยกล่าวเช่นนี้ควินเอ๋อนิ่งเงียบไปชั่วขณะค่อยๆผงกศีรษะ ที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยพูดมาก็มีเหตุผลเวลานี้บนทวีปมัชฉิมมีคนไม่รู้เท่าไหร่พุ่งสายตามาที่ห้วงมิติเพลิงมาร หากผู้อื่นทราบว่าพวกตนเนี่ยนำบ่อกำเนิดเพลิงมารออกไปต่อให้มีตระกูลกู่คุ้มขวัญก็ต้องมีคนลงมือเพราะความระโมบโลภโทสันไม่หยุดแน่ แม้พอจะรับมือได้แต่ก็ต้องตกอยู่ในวังวนปัญหาไม่รู้จบนอกจากนั้นยังมีตระกูลหุนจับจ้องตาเป็นมันถึงเวลานั้นเกรงว่าจะยิ่งไม่มีทางให้หล่อหลอมเพลิงมารอย่างสงบแล้วจะลงมือเมื่อไหร่ วินเอ๋อเนี่ยแววตาเป็นประกายขณะเอ่ยถามฮ่าฮ่าไม่ต้องรีบร้อนพวกเรายังมีเวลาหล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสูจน์ ไม่ใช่เรื่องง่ายข้าต้องเตรียมของบางอย่างเสี่ยวเหยียนเนี่ยหัวเราะสายหน้าสายตาร้อนแรงมองดูบัวอัคคีที่ลอยเท้งเต็งอยู่บนหินหนืดดอกนั้น เดิมเขาเข้าใจว่าขอเพียงบรรลุถึงระดับเทพยุทธ์ก็หล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสูจน์เนี่ยได้โดยสะดวกราบรื่นแต่ความเป็นจริงกลับบอกเขาว่าหากไม่ตาเตรียมของบางอย่างเอาไว้ใครจะหลอมใครก็ยังไม่แน่ใจ นอกห้วงมิติเพลิงมารเนี่ยห้วงอากาศที่บิดเบี้ยวกลางท้องฟ้าสลายไปหมดแล้วอุณหภูมิร้อนสูงจัดที่แผ่ปกคลุมก็เริ่มลดลงช้าๆทะเลหินหนืดเบื้องล่างหยุดการผันผวนนะครับม้วนตลบค่อยๆแข็งตัวเป็นก้อนหินอัคคีสีขาวเนี่ยมากมาย บนนภาโดยรอบเงาคนหลายสายเนี่ย นะครับยันยืดอากาศเขาเรียกว่า ยันแบบว่ายันยืนนะครับกลางหาวด้วยความขัดข้อง ขัดอกขัดใจหลังอุโมงค์ห้วงอากาศเนี่ยสูญสลายไปพวกเขาก็เสียการตอบสนองกับห้วงมิติผืนนั้นไม่ว่าจะใช้ ออกด้วยวิธีการใดก็หมดหนทางปรากฏขึ้นในห้วงมิติผืนนั้นได้อีก พวกเสี่ยวเหยียนไฉนยังไม่ออกมาบรรพชนหัวเหวียนเนี่ยมองดูท้องฟ้าด้านนั้นด้วยสีหน้าแบบตึงเครียดตั้งแต่พวกเขาเนี่ยหนีออกมาในที่นั่นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆอีกเลย คุณหนู กูหนานไห่เนี่ยพึมพำบนใบหน้านะครับหรือหน้าผากเนี่ยมีเหงื่อผุดเต็ม วินเอ๋อมีฐานะสูงส่งในตระกูลกู่แต่คราวนี้เขากลับทำนางหายไปถ้ากลับถึงตระกูลกู่ไม่ทราบจะถูกตำหนิเพียงไหน ผู้อาวุโสท่านอย่าโทษตัวเองเลยควินเอ๋อยืนกลางจะอยู่เป็นเพื่อนเสี่ยวเหยียนต่อให้ตอนนั้นท่านไหวตัวทันก็ไม่มีประโยชน์กูชิงหยางเนี่ยถอนหายใจเบาๆเขาไม่คิดเช่นกันว่าควินเอ๋อจะยอมเสี่ยงชีวิตเสี่ยงตายอยู่ในนั้นเพื่อเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนเป็นคนดวงแข็งควินเอ๋อจะไม่เป็นอะไร ถ้าเป็นเหล่ากูหนานไห่เนี่ยกัดฟันกล่าวห้วงมิติเพลิงมานั้นแม้แต่ผู้แข็งกล้าอย่างเขายังไม่อาจอยู่ในนั้นได้เนิ่นนานนับประสาอันใดกับเสี่ยวเหยียนและควินเอ๋อ รออีกสักพักเถิดเหล่าเฉินเนี่ยท่าทาง นะครับถอนหายใจเช่นกันเวลานี้กล่าวอันใดล้วนป่วยการเปล่าห้วงมิติเพลิงมาปิดสนิทแล้วพวกเขาหมดหนทางเข้าไปฉะนั้นเรื่องที่จะทำได้ก็มีแค่รอคอยอย่างสงบ ได้ยินคำพูดของเราเฉินเนี่ยคนอื่นๆได้แต่ผงกศีรษะอย่างเงียบงันคือคือตระกูลกู่ท่าทางจะสูญเสียไม่น้อยควินเอ๋อมีพรสวรรค์สูงล้ำจนน่าตกตะลึง ถ้ามอบเวลามากพอเกรงว่าผลสำเร็จน่ากลัวอย่างยิ่งคราวนี้ถึงแม้ไม่ได้รับเพลิงมาแต่ก็กำจัดหนามย่ออกได้สองรายไม่ไกลออกไปรองประมุขตำหนักเจตผู้เนี่ยเห็นเหล่าเฉินกัดกุ้ม ร้อนรุ่มในใจกับหัวเราะเสียงพิลึกพางกล่าวบนตัวเสี่ยวเหยียนมีร่างเงาของจิงเหลียนเหล่าเซิงไม่แน่อาจจะมีเหตุเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นประมุขตำหนักเจตผู้เนี่ยกับคุ้นคิดกล่าว เสี่ยวเหยียนเจ้าเร่เพอุบายกับไม่ ไม่คลายคนอายุสั้นนะครับ ไม่คล้ายคนอายุสั้นขุนเฟิงก็กล่าวแบบเนิบๆป่วย ปวนเปี้ยนอยู่แถวนี้ก่อนสักสองสามวันเราผู้เฒ่าอยากรู้ว่าเด็กรุ่นหลังสองคนนั้นจะเล่นลูกไม้อะไร ผู้เฒ่าหุ่นเนี่ยหุ่นมัวเนี่ยแววตาแบบวูบไหวก่อนกล่าวแบบเสียงขรึม ได้ยินเช่นนี้สามคนที่เหลือนะครับต่างพยักหน้าไม่พูดอะไรอีก หลังห้วงมิติเพลิงมารปิดสนิทคนส่วนใหญ่เนี่ยกลับไม่ได้อำลาจากไปแต่เลือกจะอยู่ต่อแน่นอนคนส่วนมากล้วนไม่ยินยอมเสียเที่ยวเปล่าเช่นนี้ ฉะนั้นอยากรอดูอีกสักพักเผื่อว่ามีเหตุพลิกผันอันใด ภายใต้การรอคอยของฝูงชนเนี่ยเวลาเจ็ดวันผ่านพ้นในเจ็ดวันนี้ห้วงมิติเพลิงมารปราศจากความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดแม้กระทั่งอุณหภูมิที่ผิดปกติที่ไม่เคยแผ่ออกมาสักนิดผลลัพธ์เช่นนี้ทำให้คนเนี่ยไม่น้อยรู้สึกผิดหวังหลายคนจึงทยอยจากไปด้วยความไม่สบอารมณ์เจ็ดวันแล้ว กูชิงหยางในหัวเราะขึ้นมามองกูหนานไห่ที่ดูเหมือนแก่ลงเป็นอันมากในช่วงไม่กี่วันนี้ตั้งใจนิดนึงจึงกล่าวผู้อาวุโสทำอย่างไรดี ไม่รู้กูหนานไห่เนี่ยสายหน้าไปมากล่าวตอบด้วยเสียงแบบแหบแห้ง ทางด้านข้างเราเขาเรียกเอ่อ เหยาเฉินเนี่ยมีสีหน้าแบบซึมเศร้าเช่นกันขณะพูดจาห้วงอากาศเบื้องหน้าพันสั่นสะเพื่อมเล็กน้อยเงาร่างอ่อนแอของจือเหยียนปรากฏออกมาจือเหยียนสายหน้าพางกล่าวหาไม่เจอห้วงมิติผืนนั้นมีตาผนึกถ้าจับพิกัดของมันไม่ได้พอฟังพวกเราเฉินเนี่ยหน้าหมองทันใด แต่เสี่ยวเหยียนน่าจะไม่เป็นอะไรถ้าเขาเกิดเรื่องตามังกรจะหายไปจือเหยียนยื่นมือออกมานะครับบนอุ้งมือเนี่ยมีตามังกรสีทองอ่อนประทับอยู่นางหันมายิ้มกล่าวกับกูหนานไหว่าผู้อาวุโสกูไม่ต้องตกวิตกกังวล เสี่ยวเหยียนอยู่กับพี่ควินเอ๋อ ด้วยนิสัยของเขาไม่มีทางปล่อยให้ควินเอ๋อเนี่ยประสบอันตรายแน่เพราะนางเกิดเรื่อง เขาจะคุ้มข้างและถึงตอนนั้นตามังกรจะไม่สงบนิ่งเหมือนที่เห็นอยู่ตอนนี้ ได้ยินคำพูดของจือเหยียนสีหน้ากูหนานไหค่อยสดชื่นขึ้นเขาเงยหน้ามองเหยาเฉินกล่าวเสียงสะท้อนใจไม่ว่าอย่างไรเรื่องราวก็เกิดขึ้นแล้วข้าต้องกลับไปรายงานเรื่องนี้ต่อทางตระกูล วางใจข้าจะส่งคนมาเฝ้าที่นี่ตลอดเวลาเมื่อใดมีความเคลื่อนไหวจะส่งข่าวถึงตระกูลกู่ทันที เราเฉินเนี่ยกล่าวเช่นนั้นต้องขอบคุณแล้วกูหนานไห่เนี่ยฝืนแบบแสดงท่าทีแบบกระตือรือร้นประสานมือต่อเหล่าเฉินจากนั้นเนี่ยจ้องมองห้วงอากาศที่อยู่ไกลออกไปตรงนั้นแวบหนึ่งค่อยหมุนตัวเหินปาดไปทางขอบฟ้าทิศเหนือกู่ชิงหยางทะยานล่างตามหลังทันทีมองส่งคนทั้งสองจากไป พวกเราเฉินเนี่ยสบตากันแวบหนึ่งแล้วถอนหายใจ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ เจอกันหน้าคลิปหน้าของครับ